อีสัตว์ไม่ชอบกูก็ไม่ต้องดูกูไอ้เหี้ยไม่ชอบกูดูกูทำไม มึงเกลียดกูจะดูกูทำไมไปดูอย่างอื่น ไปดูทุ่งแสงตะวัน ไปดูอย่างนั้น ถ้าไม่ชอบกูไม่ต้องดู แค่นั้นเลย และเป็นอะไร มาขอน้ำพริกกูแดกฟรีของซื้อของขายกูก็ซื้อเขามาเหมือนกัน กูก็ไม่ได้ไปขอเขามานะพี่หนูขอพริกหน่อย สัก100 โลทำน้ำพริกขายไม่ใช่ ไม่พอใจกูว่ากูชั้นต่ำกูพูดเยอะกูสลัมกูต่ำช้ากูถามว่าอีคนมาขอกูแดกเนี่ยสูงจากไหนอีดอกทองอีคนมาขอคนอื่นเขาแดกตามไลฟ์เนี่ยขอฟรีได้ไหมคะลดหน่อยเถอะค่ะแพงไม่ต้องซื้อ มึงไม่ต้องมาดราม่าพี่พิมพ์ขอฟรีไม่ให้พูดเยอะจังเลยอีดอกชั้นต่ำอีพวกมาขอของกูแดกนะอยู่สูงชั้นไหนกูถามถ้าอยู่สูงมากไม่ต้องลงมาขอกูแดกแล้วหยุดขอได้สักทีอีสัตว์อีพวกขอของฟรีนะฟังนะเขาไม่ให้อย่าโกรธเขาหน้าหี
เหมือนตู้ไข่10 บาทสวยเหมือนหมาเดือนเก้าอุ้ยจอกมากเลย สวยเหมือนของก๊อฟ กูสู้ ดอกกูไม่ท้อหรอกเอาไปสวยมันของก๊อฟอีดอก3 อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แม่งมึงทำกับกูเกินไปนะพูดถึงอะบางที
อ่ะปั่นขึ้นแล้วก็ปั่นลงปั่นขึ้นแล้วก็ปั่นลงลองดูดดูซิใช่ไหม ใช่ลิปไม่ใช่ควยอ่ะทา อันนี้สีหนึ่ง พวกมึงเนี่ยนะ ลูกค้าขาลูกค้าขาทำนมข้างเดียวผ่อน72งวดได้ไหมคะทำข้างเดียวทำให้ฟรีเลยค่ะแต่ทำข้างหลังนะคะเผื่อผัวจับนมด้านหลังเวลาท่าดอกท่า doggy ทำให้ฟรีค่ะพี่พิมพ์คะจมูกพี่พิมพ์ขายแพงมากเลยค่ะอยากได้ถูกกว่านี้มีไหมคะเดี๋ยวทำให้ฟรีค่ะเพิ่มอีกจมูกหนึ่ง พี่พิมพ์คะแล้วที่พี่พิมพ์ขายทีละข้างหรือขายทีละคู่คะให้8คู่เลยค่ะอีดอกทอง พี่พิมพ์คะพี่พิมพ์คะจมูกพี่พิมพ์แบบ <laughs> พี่พิมพ์คะจมูกพี่พิมพ์แบบนิ่มบิดได้ไหมคะนิ่มบิดได้ค่ะแต่ถ้าน้องอยากได้บิดมากๆก็ไปซื้อมอไซค์ค่ะอีสัตว์
น้ำหอมค่ะคุณเนยอย่ามาเรียกน้ำหอมจิ๋มนะคะชื่อมันคือน้ำหอมหีค่ะ คุณเนย คุณเนยอย่ามาเรียกว่าน้ำหอมจิ๋มนะคะ ชื่อมันคือน้ำหอมหีค่ะ หีก็คือหี มันไม่ใช่จิ๋มจิ๋มมันเล็กไป หีชอบเข้าค่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยยาลดชุดเท่าไรคะ ชุดเนี่ยไม่เท่าไร ยาลดอะชุดไม่เท่าไรชุดมันแค่นี้ ยาลดอะชุดไม่เท่าไรแต่ชุดมันแค่นี้ ชุดอะคือชุดมันแค่นี้ไม่เท่าไรคือไร่หนึ่งอะมันใหญ่มันเท่ากับ4งานแล้วมันใหญ่มากคือขายไม่ไหวจะส่งยังไงถ้าใหญ่ขนาดนั้นจะส่งยังไงจะส่งให้ยังไงคิดสิเคอรี่จะรับกูไหม จะส่งยังไงจะส่งให้ได้ยังไงคิด มันไม่เท่าไรยาลดอะมันแค่นี้กล่องนึงอะมัน700 บาท กล่องนึง700 สวยเหมือนคำว่านะค่ะอีดอก สวยแบบผิดๆสวยแบบเข้าใจผิดสวยแบบว่าไม่มีการศึกษาแรงมาก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0กูให้หมดเลยเอาไปอีดอกเอาไป
แพงเวอร์เวอร์จ้ะแพงค่ะ คนที่ซื้อลิปสติก6แท่งแล้วบอกว่าแพงนะคะ250 บาท รายได้เท่าไหร่อะคะ รายได้เท่าไหร่เอ่ย ลิปสติก250 บาทได้6แท่งแพง ความเป็นอยู่เป็นอย่างไร เป็นห่วงมากๆลองเขียนจดหมายหารัฐบาลดูนะคะเผื่อท่านจะช่วยต้องเยียวยากันแล้วอีดอกถ้ามึงซื้อลิป6แท่งทาปากมึงเพื่อความสีวิไลในชีวิตมึงเพื่อให้หน้าตาดูดีขึ้นเพื่อให้มีเขาเรียกว่าจุดสนใจในชีวิตมากขึ้นเพื่อให้แบบว่ายืนอยู่ในสังคมได้เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ถึง6แท่ง250 บาทถามคำเดียวว่า ทุกวันนี้ค่าครองชีพเป็นอย่างไรสะท้อน GDP ของประเทศมากๆคนในประเทศไทยสังคมไทยได้ลิปสติก6แท่งเป็นเซ็ตโอ้พูดแล้วขนลุก250 บาท